ไอสัตว์เตี้ย
ตกใจหมดเลย
อะไรของมึงวะเนี่ยฮะ
เลือด ผีมันต้องมีเลือดนี่หว่า
เดิน
เดี๋ยวก่อนให้กูคิดก่อน
พอมันกินแล้วเราก็เข้าหา
ไม่ต้องมาเสือกสอนกูหรอก กูเล่นกินเงินกันนะเว้ย
สงสัยยังน่ากลัวไหมพอ
น้อยออก โอ้โห ที่แรกแม่งก็เป็นเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ผมก็ต้องใช้เทคนิคเพิ่ม
นั่นไงกูว่าแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่มาเก็บเลยโอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยนี่ของกูหลังเดียวหรือทั้งหมู่บ้านวะเนี่ยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บกูจะแดกให้หมดเลย โอ้โหผีหัวขากเว้ยโอ้โหอะไรน่ากลัวอย่างนี้นี่ผีหัวขากต้องเชื่ออังนี่ละผีหัวขากอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกินผีหัวขากผีหัวขากหัวขากโอ้โห ออกมาเลยมึงออกมาเลยออกมาโอ้โห ผีหัว เอาขยะไปด้วยเลย มาจากไหนเนี่ยไอ้ยะเอาหัวมึงไปด้วยไอ้ชิบหาย ไปเลย เดี๋ยวมาโดนมีอีกตัวเปล่าวะฮะ แม่งเอาเส้นใหญ่เลย
เออ เออ
โอ้โห ไอสัตว์เลย